สวัสดีท่านชมดูท่านกันด้วยนะครับผมผมไซน์เอกนะครับก็วันนี้มาอยู่กับรวมเซตวงดนตรีหลังเลิกเรียนนะครับก็ผมเพิ่งหายจากปวดหัวนะครับมันมาดนะครับตอนนี้ไม่น่าจะเป็นไรแล้วแหละนะครับโอ้โหขยันจริงๆนะชมตัวเองเป็นหนึ่งดอกนะช่างวันนะครับโอเคเรามาอยู่กับเซตอันดับหนึ่งอีพิล้วนของด่านนี้ครับก็คือน้องแคนดี้โคนผัด2สองเป็นยูนิคอร์นแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ครับเป็นสายทำคาเรนยดี้นะครับก็ เซตนี้นะครับคะแนนแกว่งแน่นอนนะครับเพราะว่าเล่นแคนดี้โคนนะครับก็ผมทําเท่าที่ทําได้ดีที่สุดอ,นะอ่านะทุกคนถ้าเก็บถ้าเก็บดีกว่านี้หรือว่าทําอะไรดีกว่านี้คะแนนก็อาจจะมากกว่านี้สัก10ล้านได้นะครับก็เซตนี้มันแกว่งนะก็ต้องเข้าใจเป็นน้องแคนดี้โคนนะครับก็นี่ก็จริงๆมันจะมีแคนดี้โคนแบบใช้สัตใช้ผัด2เป็นเออน้องดีมหรือไม่ก็เป็นอาเจดอกบัวนะครับ เซตนั้นทำคะแนนได้เยอะนะครับแล้วก็ไม่ใช้เออเครื่องยนต์ด้วยนะครับแต่ว่าเซตนั้นมันเป็นเซตเลเจนดารี่ผัดสองนะถ้าใครมีก็ใช้เซตนู้นแล้วกันนะครับคะแนนน่าจะแกว่งน้อยกว่านี้นะครับโอเคนะครับก็เรื่อยๆนะตัวนี้เก็บให้แม่นที่สุดถ้าที่ทําได้ก็พอแล้วนะครับก็พูดง่ายแต่ทํายาก,กน,นะ โอเคจุดนี้นะครับจุดนี้ปุ๊บสองนิ้วชึบชบชึบ,ชบสองนิ้วปุ๊บโอเค2นิ้วปุ้มนะครับโอเคสองนิ้วอีกปาบนะโอเคไม่น่าจะพลาดนะจุดเมื่อกี้ฝึกจนชินแล้วก็ด่านนี้นะครับเป็นด่านใหม่นะท่าที่ดูดูกันนะใครที่เคยเล่นมาแล้วก็จะรู้ว่าด่านนี้ผู้ดาวเยอะมากครับเยอะสุดๆนะมีเต็มแมปไปหมดนะเยลลี่มีรุ้งอะไรก็เยอะนะครับ คือด่านนี้มันจะเด่นหลักๆอยู่ที่ความเก็บยากของเยลลีน่นี่แหละนะครับเยลลี่ส่วนใหญ่อีปิกธรรมดาเก็บไม่ได้นะแต่เรเจนดรี่นี่สบายนะทุกคนมไม่ต้องพยายามเลยเลยนะเป็นซูเปอร์แม่็ทุกตัวอยู่แล้วนะครับก็ใครมีเเจนดนเป็นผัด2หรือเเจเด์ผัดแรกก็เหมาะกับด่านนี้ครับยิ่งใครมีสตรีเวียคือง่ายเลยนะอโอเคก็ใกล้ตายแล้วครับก็ผมเก็บได้ประมาณนี้นะผัดหนก็เนี่ยประมาณนี้5-60นะครับ เรียกผัดส,สองยูนิคอร์นมานะครับผัดส,สองยูนิคอร์นก็ง่ายๆนะครับเป็นผัดส,สองอีพิกที่มีซูเปอร์แมเล็กนะครับก็โอเคง่ายๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครนะครับไม่มียูนิคอร์นแล้วจะใช้เป็นเอลเดอร์เบอร์รี่เนี่ยใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าที่ผมไม่แนะนำตอนเป็นตารางตอนเปิดเซตเนี่ยเพราะว่าเอลเดอร์เบอร์รี่มันเล่นยากนะทุกคน คือเอลเดอร์เบรมันไม่ใช่ซูเปอร์แม่เหล็กไงแล้วมันก็ไม่ได้ติดบอร์ดด้วยเพราะนั้นผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเอลเดอร์เบรมันน่าจะเก็บผู้ดาวยากมากนะอาจจะเก็บไม่ครบด้วยซ้ําในความเริจริง,งโอเคก็ประมาณนั้นนะครับก็เอลเดอร์เบรไม่แนะนํานะครับอยู่ในคอร์นี้เล่นสบายๆเลยนะครับก็โอเคบินไปนะครับปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับบินสูงๆไปนะครับเก็บผู้ดาวปราบนะก็ ไอด่านเมื่อกี้ที่เพิ่งผ่านมานี่ปัญหาเยอะนะทุกคนม,มีผู้ดาวซ่อนที่ผมเก็บไม่โดนเยอะมากในคลิปนี้นะก็คลิปนี้มันมีแน่นอนนะไอผู้ดาวที่ผมลืมเก็บหรือคิดไม่ถึงว่ามันจะมีอ่ะก็เดี๋ยวผมจะทดคะแนนให้แล้วกันนะอันที่สามารถเก็บได้เดี๋ยวจะทดคะแนนให้นะครับก็โอเคนะจุดนี้เก็บไม่โดนนะปล่อยปล่อยเดินไปดีกว่านะครับแล้วก็ปุ๊บต่ออ้าวพลาดพลาดอันนึงนะเมื่อกี้ผมพลาดอันหนึ่งนะก็บวกสักล้าน,นหน้าครับล้านห้าแล้วกันนะครับ โอเคก็เด okay, so uh ี huh, ๋ยวมาดูสกอร์จบกันครับ okay. ช so ึบชึบชึบอาะฮยื้อท้ายไปปาบปาบโอเคก็ถ้าเก็บได้ผมจะได้ประมาณประมาณเอออยหกนะทุกคนเรามาต่อกันที่เซตที่2กันครับกับเซตก้้ยผัดเก็ฟู้นะครับใส่เป็นแผนที่นะก็เซตนี้ เซตนี้เล่นยากครับอตามสไตล์กล้วยเกฟฟูตแต่ว่ามันไม่ได้ยากที่เกฟฟูตมันยากที่กล้วยนะครับอความแปลกของเซนนี้คือมันยากที่กล้วยไม่ได้ยากที่เกฟฟูตนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทําไมถึงยากที่กล้วยนะก็มันก็จุดผั้นนี้จะมีหลายๆจุดครับที่จําเป็นต้องพลาดนะอืแล้วก็มีจุดที่ผมตั้งใจพลาดไม่ใช่ตั้งใจพลาดสิเผลอพลาดเองด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะทดคะแนนให้นะครับโอเคจุ๊บจุ๊บจุ๊บก็เดี๋ยวอันตีรั้งต่อไปนะครับ ชึบโอเคเก็บแผนที่มาปึ๊บชึบชึบชึบโอเคนะครับจุดต่อไปนี้คือต,ต้องจงใจพลาดนะครับทุกคนคือเก็บไม่ได้จริงๆนะอืะก็ไม่ต้องทดคะแนนนะครับคือ,อยังไงก็เก็บไม่ได้แน่นอนนะอโอเคตั้งใจเก็บมีลงไปนะครับพลาดอันหนึ่งนะไม่เป็นไรโอเคนะครับชึบชึบนะครับก็สมบัติที่เขาจะใช้จะเล่นเป็นคอมโบเพิ่มคะแนนดาวครับอย่างไอจรวดขวดน้ํากับเครื่องบินดินแดนดาวครับซึ่ง สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับคือเครื่องบินดินแดนดาวเนี่ยมันมีความสามารถในการเพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวทุกชนิดนะทุกชนิดเลยนะทุกคนก็เยลลี่ดาวที่หลักๆที่เราจะเห็นกันประจําก็เนี่ยผู้ดาวในด่านนี้บ้างอหละไอเยลลี่ที่ผลิตมาจากขวดน,น้ําป๊อปก็เป็นยิบดาวเหมือนกันครับแล้วก็ไอสมบัติไอเเจนดารี่ที่เก็บดาวอ,อันนั้นก็เป็นดาวเหมือนกันนะครับอ,อันนี้ต้องพลาดนะอันนี้อันนี้ต้องพลาดนะจุดเมื่อกี้ โอเคนะมันก็มีหลายอย่างนะอโอเคต่อจากเมื่อกี้นะก็สมบัติไอเครื่องบินเนแดนดาวนี่ถือเป็นปัจจัย4ของดานนี้เลยนะทุกคนเพราะว่ามันมีเยลลี่ดาวเยอะนะเหมาะกับดานนี้มากนะครับก็เป็นสมบัติสําคัญนะนะใครที่ปั้นมาก็สบายๆเลยนะคือจริงๆตอนแรกผมไม่มีหรอกนะเครื่องบินเินแดนดาวอะ่ะแต่ว่าผมไปแลกไมเลีดมานะทุกคนเพราะว่ามันน่าจะมันพอนะครับแล้วก็ ไมเลดผมมันพอกับการอันนั้นสมบัติเ e เจน d ดอรี่ของแพดหน้าอยู่แล้วนะก็เลยแลกมานะครับอโอเคการอันตีกล้วยครั้งนี้ตั้งใจนะครับอ,อันนี้เป็นอันตีครั้งสุดท้ายนะตั้งใจนะตั้งใจมันเป็นทริกนะครับให้เรากระโดดให้สูงสูงครับสูงข้างลา่างแล้วก็ยืดอ,อีกสองครั้งนะครับปพ๊บให้มันมาตกตรงแท่งกีตาร์ตรงนี้ครับทุกคนก็ให้ประมาณนี้นะให้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าตายน้อยกว่านี้เกฟฟูดจะไปเก็บหัวเลือดไม่ถึงนะทุกคนจําเป็นจะต้องให้ตายต,ายตรงแท่งกีตาราเมื่อกี้นะส่วนผัดเกฟฟูดก็ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนเกฟฟูดอันนี้มันง่ายนะอันตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ใช้อันตรีได้แล้วนะครับส่วนมันจะไปยาาที่กล้วยนี่แหละนะครับคือถ้าไม่ยื้อตามที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยมันจะไปเก็บไม่ถึงนะครับโอ๊ยเมื่อกี้พลาดปุดาวใช่ไหมทดคะแนนไปประมาณ2ล้านแล้วกันนะครับ ที่ทด2ล้านนะครับที่ที่ผัดก่อนผมไม่ได้ทด2ล้านเหมือนผัดนี้เพราะว่าผัดนี้มีเครื่องบินดินแดนดาวนะก็ตามที่บอกนะเครื่องบินดินแดนดาวมันทําให้บวกคะแนนยลรี่ดาวนะทุกคนก็ทดประมาณ2ล้านแล้วกันโอ้ยอันนี้ก็พลาดอีกแล้วนะก็ทดไป4ล้านนะโอ้โหผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าพลังของเครื่องบินดินแดนดาวช่วยบวกคะแนนพุดาวได้มากเท่าไหร่นะแต่ผมเดาว,ว่าจากล้านห้าไป2ล้านแล้วกันนะอโอเคเก็บตรงนี้โอเคอันนี้ไม่พลาดนะชึบชึบเห็นไหม เป๊ะมากนะเป๊ะสุดๆนะครับโอ้โหถ้าไม่โดดกล้วยยื้ให้ถึงแท่งกีตาร์คือไม่มีทางเก็บได้แน่นอนนะครับโอเคนะครับก็เตรียมอันติค้างท้ายแบบง่ายๆนะสามสองเห็นไหมเนี่ยอันติง่ายๆเลยนะเกฟุดตไปยากที่กล้วยซะง,งั้นโอเคก็เตรียมกระโดดนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเก็บตรงนี้ชึบชบชึบ,ชบอ้าวอันนี้ก็พลาดอีกอันนะครับโอ้โหกลายเป็นทดกี่ล้านเนี่ยหกล้านไหม,มก็บวกไปหกล้านนะก็จะได้ประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบเนาะ โอเคครับเรามาต่อกันที่เซตที่3กันครับอย่างมาการดงนะเซตนี้เป็นเซตที่ผมเล็กคอมเมนต์ให้เล่นที่สุดแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเซตที่ง่ายที่สุดในในด่านนี้แล้วแหละนะครับเพราะว่าไอเซตอันดับหนึ่งอย่างแคนดี้คอร์นี้มันก็แกวงเยอะใช่ไหม,มน้องเป็นตัวที่คะแนนแกวงเยอะนะสิล้านหายอะไรงี้ก็เป็นเรื่องปกตินะส่วนกล้วยก็เล่นยากตามสภาพนะพลาดคะแนนไปตั้ง6ล้านเนี่ยนะก็ มาการลงแนะนําสุตแล้วแหละนะครับน่าจะเป็นเซตที่คะแนนสูงที่สุดที่เล่นง่ายที่สุดเท่าที่จะทําได้แล้วนะครับทุกคนก็มาการลงมันเล่นธรรมดาเลยนะมไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะครับเล่นแบบชิวๆสบายๆนะง่ายกว่าเพื่อนนะครับอืก็ใครมีมาการลงบวกกับสมบัติที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็สามารถนํามาเล่นได้เลยนะครับ โอเคชึบชุบกระโดดไปนะอืมก็น้องเป็นตัวที่เล่นง่ายอยู่แล้วนะอืมคือน้องมีแม่เหล็กในตัวเองถึงแม้จะไม่ใช่ซูปเปอร์ก็เถอะแต่ว่าแม่เหล็กมันก็มาเรื่อยๆแทบจะตลอดเวลานะครับแล้วก็อันติน้องอะไรนี้กันก็ง่ายๆอยู่แล้วนะอืมใครมีก็เล่นนะครับเซนนี่แนะนําที่สุดแล้วโอเคชุบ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  ก็มากระลงนี่ไม่ได้เห็นหน้านานอยู่พอสมควรนะทุกคนคือคือจริงๆน้องก็แทบจะเรียกว่าจะตกเมตาแล้วแหละนะครับถ้าด่านนี้ไม่มาน้องก็น่าจะตกไปแล้วนะครับคือด่านนี้ด่านนี้มานะทาให้ได้เห็นหน้าน้องบ้างนะจริงๆถ้าด่านนี้ไม่มานี่น้องน่าจะตกเมตาไปแล้วแหละนะครับคือจริงๆน้องมันยังเล่นได้แหละนะคะแนาานมันก็ยังโหดอยู่นะแค่าอาจจะท้ายสกอร์มาตลอดนะแต่ว่าพอด่านนี้มามันก็ช่วยดึงให้น้องมาอยู่บนท็อปสกอร์ได้ไงเพราะว่าน้องเองก็ อลิตเยลลี่เยอะนะเล่นกับฝนดาวตกของเลเจนดารี่ก็เล่นดีนะครับอือุ้ยอันนี้ผลาตัวใหญ่นะไม่เป็นไรนะโอเคก็เดี๋ยวเตรียมมันติคังสุดท้ายนะครับอุ้ยเกือบหัวโคกโอเคชึบชึบชึบโอเคอันเดียวนะครับปึ๊บชึบโอเคเห็นไหมเนี่ยชิวๆเลยนะครับอืยังไม่นับเลือดสามได้สามนะแล้วก็ยื้อไปนะครับชึบชึบชึบโอเค เรียกผัดสองยูนิคอร์นมานะครับก็เหมือนเดิมนะแพนด้วยเอลเดอร์เอลเดอร์เบอร์รี่ได้แต่ว่าไม่แนะนำนะครับน่าจะเล่นยากแล้วก็พลาดพูดาวได้เยอะนะครับก็เนี่ยเห็นไหมเพอร์เฟกเลยนะผัดหนึ่งก็เล่นง่ายผัดสองก็เป็นยูนิคอร์นนะทิดแล้วก็เป็นซูเปอร์แม่เหล็กอีกนะเล่นง่ายมากๆเลยโอเคชึบเชึบชึบชิบ ก็ยูนิคอรของผัดมากระลงมันอาจจะเสียวๆหน่อยนะเพราะว่าจังหวะยื้อท้ายมันค่อนข้างจะปไปชั้นชิดนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเป็นไปไม่ได้นะต้องตั้งใจนิดนึงนะครบับชึบชึบชึบโอเคเดี๋ยวเตรียมอันติครั้งที่สองไปนะครับก็ผมไม่รู้นะผมพลาดพูดดาวไปบ้างอย่างคือผมผมมาตัดผมก็ไม่ได้เห็นผมพลาดนะน่าจะไม่พลาดเลยนะอโอเคก็อันติครั้งสงไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะก็ลงมาก็ไม่มีอะไรจะพูดนะยูนิคอร,ร์นก็เพอร์เฟกของนางในด่านนี้อยู่แล้วนะครับนางหรือนายว่าลืมแล้วคือโอ้ยคือยูนิคอร,ร์นมันเป็นผู้ชายผู้หญิงวะเนะลืมแล้วโอเคกระโดดชึบชบก็เดี๋ยวเดียวเดี๋ยว,ยวตั้งใจนะครับอืมมันอาจจะเสียวๆหน่อยนะก็กระโดดชึบนะชึบกระโดดสครั้งครับปุ๊บป๊เห็นไหม หนไปศนะคือถ้าไม่ตั้งใจนี้น่าจะตายนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ยากนะถ้าไปเล่นจริงมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับมันก็ง่ายๆนะก็แนะนําให้เล่นเซตนี้นี่แหละนะถ้าจะเล่นจริงชึบชึบเห็นไหมไฮสกอร์ผมเลยนะครับเล่นง่ายเล่นดีนะคะแนนสูง โอเคเรามาต่อกันที่เซตที่4ี่กันนะเซตนี้ผมก็แนะนํานะทุกคนเซตนี้ผมก็แนะนําลองจากมากระลงเลยนะครับถ้ามีสระแล้วก็มีสมบัติตามนี้ก็แนะนําให้เล่นนะครับอืแต่ว่าลองจากมากระลงนะถ้าถ้ามีเซตแบบมากระลงก็เล่นมากระลงดีกว่านะแต่ถ้าใครไม่มีมากระลงก็เล่นสระแบบนี้นะครับก็แนะนําเหมือนกันนะเซตนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงยื้อท้ายเหมือนกับยูนิคอร์นด้วยนะคือมันง่ายกว่ามากระลงนะแต่คะแนนไม่ถึงนะครับ ก็เซตสละนะครับก็น่าตกใจพอสมควรนะคือ,อตอนแรกผมก็ตกใจที่ว่าทําไมสละติดบอร์ดแต่ทําไมยุกวาไม่ติดบอร์ดเพราะว่าเข้าใจใช่ไหมคือยุกวามันคะแนนดีกว่าสละนะครับแต่ว่าพอลองมาเล่นจริงๆดูแล้วเนี่ยม,มันก็มีหลายจุดที่สละได้เปรียบกว่าจริงๆนะอย่างแรกเลยที่ทําให้สละได้เปรียบกว่าในด่านนี้ก็คือสละมันคาริเบลลี่เยอะนะครับก็เห็นไหมเนะี่ย คือแคนดี้ของน้องก็เป็นการแบบทำลายสิ่งกีดขวางได้เศษเชี่ยวของงูพิษเห็นไหมแบบนี้แหละนะครับก็แล้วก็อันติของน้องก็เศษเยลลี่เยอะเหมือนกันนะครับเยอะพอสมควรเลยนะครับปลาดอกงูพิษไปะนะพอมาเทียบกับยุกว่าแล้วน้องผลิตเยลลี่เยอะมากๆนะทุกคนคือยุกวานี้ไม่ผลิตเลยนะมไม่ผลิตเลยนะไม่ผลิตเลยสักนิดนะยุกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยน้องน้องงูมันยังมีแบบเห็นไหมปลาดอกอันนั้นไปเป็นเยลลี่บ้างนะแต่ว่ายุกว่าคือไม่มีเลยนะทำลายอย่างเดียวได้ซ้ํา อย่างที่สองเลยที่ทําให้สละเก่งกว่ายุกวาในด่านนี้นะครับมันเป็นเพราะว่าสละมันระยะไก,กลกว่ายุกวนะคือยุกวามันต้องใช้เครื่องยนต์ในการไปเก็บขวรเลือดนะครับแต่ว่าสละไม่ต้องใช้นะครับเห็นไหมเนี่ยสามทำแต้มแบบซี่อีซี่เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาดูชุบชุบอันตีไปนะครับปุ๊บโอเคป้าไปนะครับก็เลงเก็บหมีนุ้งด้วยนะครับเก็บให้ได้เยอะสุดที่จะทำได้นะชุบ ชุบโอเคนะครับก็เดี๋ยวรอบต่อไปจะเป็นอันตราครั้งสุดท้ายแล้วเนาะชุบชุบชุบตรงนี้ต้องตั้งใจหน่อยนะอืมช่วงแรกๆผมก็พลาดเยอะนะครับไม่รู้เป็นคนเดียวหรือเปล่าชุบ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 โอเคนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคือสองเลยนะอืมคือแบบนับสองเลยนะกว่าจะมาเก็บได้คือยุกว่าไม่ต้องรุดนะครับเก็บไม่ได้แน่นอนนะถ้าไม่ใช้เครื่องยนต์โอเคนะครับชุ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 บ โอเคนะครับอันตรกครั้งท้ายไปนะก็มาเก็บฟิวฟิอีซี่อีซี่เลยนะครับปึ๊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 บนะครับชึบชึบโอเคโอ้ยไม่พลาดผูดาวด้วยนะครับนึกว่าจะพลาดแล้วนะครับโอเคก็พลาดไปนะครับเรียกฝัดสองมาไมล์มเมนโลมานะก็ไมล์เมนโลก็ยืนพื้นเหมือนเดิมนะทุกคนเจ้าเก่าเจ้า,จาเดิมนะก็สามารถใช้นักบินกับเรสพานาคอต้าแทานได้นะแต่ว่าคะแนนก็จะน้อยกว่านี้นะครับชึบโอเค เจ็บนะครับก็เนี่ยด่านนี้คือมีปัญหามากเลยนะด่านนี้มันแบบมีผู้ดาวซ่อนเต็มไปหมดนะเหมือนเหมือนไม่อยากให้เก็บเออคือมันมันเหมือนไม่อยากให้เก็บอ่ะไม่รู้ไันพูดไงดีแต่มันเหมือนไม่อยากให้เก็บแบบชึบเออ,เอ,อ,เอ,อพลาดไหมนะเนี่ยเมื่อกี้พลาดไหมวะอุ้ยดูไม่ทันอนะ่ะทุกคนลองกลับไปกอให้ดูหน่อยนะคือมันจะมีผู้ดาวอยู่แถวตรงวิ่งตรงเมื่อกี้ใช่ไหมผมดูไม่ทันว่าผมพลาดไหมเ่ยลองกลับไปดูให้หน่อยนะถ้าถ้าพลาดก็บวกไปอีกสองล้านนะครับ ชุบชุบชุบโอเคนะครับอันนี้เก็บตัวใหญ่ได้ไหมเอ่ยโอ้ยเก็บไม่ได้โอ้ยเก็บได้ด้วยไม่ไกวกาจะเก็บได้เนะี่ยมันค่อนข้างจะยากนะจุดนี้ชุบชุบโอเคนะครับก็อันตีครั้งท้ายไปนะครับมาดูกันว่าได้เท่าไหร่ชุบชุบเนี่ยเห็นไหมห่างกับมาร์เมโล่แค่ห้าแสนเองนะครับเนี่ยน้อยกว่านิดเดียวเอง โอเคเรามาต่อกันที่ผัดแบล็คเบอร์รี่กับสละนะครับใช้เป็นสมบัติเก็บเยลลี่เพิ่มคะแนนดาวตามนี้เลยนะครับก็เส้นนี้ปัจจุบันไม่ติดบอร์ดแล้วนะคืออดีตมันเคยติดบอร์ดนะครับเมื่อวันแรกๆแต่ว่าตอนนี้มันไม่ติดแล้วนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าเล่นยากไปนะครับแล้วก็ตัวอื่นทําคะแนนได้ดีกว่านะครับก็เส้นนี้ความยากหลักๆมันจะอยู่ที่การเก็บเยลลี ทั่วไปที่ทุกอย่างที่เรามีนะครับคือถ้าคิดว่าแคนดี้คอนเก็บยากแล้วอันนี้บันไลกว่าเยอะนะครับคือแบล็คเบอร์รี่มันเก็บเจลลี่ยากมากนะพูดตรงๆคือเนี่ยคือสัตว์เลี้ยงมันให้ลูกไฟใช่ไหมครับแล้วแบบคือสัตว์เลี้ยงมันให้ลูกไฟใช่ไหมครับแล้วมันทําให้เราพลาดเจลลี่บางส่วนของด่านที่สัตว์เลี้ยงมันให้ลูกไฟไงคือสัตว์เลี้ยงมันเวินตาไลมากนะคือ ให้ลูกไฟอย่างเดียวนะคือไม่ได้ให้แม่เหล็กระหว่างลูกไฟหรืออะไรเลยนะให้แต่ลูกไฟนะครับโอ้โคตรภาระชัดๆนะครับแต่ก็เข้าใจแหละนะครับว่าทําไมเซตน,นี้มันติดบอร์ดนะครับเมื่อก่อนนะนะที่มันติดบอร์ดน่าจะเป็นเพราะว่าสัตว์เลี้ยงของมันเนี่ยคือมันช่วยผลิตพูดาวด้วยนะครับเลยน่าจะเอามาคอมโบกับสมบัติเพิ่มคะแนนดาวที่ใช้กันตอนนี้นะแต่ก็ตามนั้นนะครับคือตกบอร์ดไปแล้วนะคือเล่นยากเกินแหละนะครับ น่าจะตัวอื่นสู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับก็โอเคก็ที่ผมหยิบมาเล่นในตอนนี้เพราะว่าสนใจนะเผื่อเผื่อใครมีหรืออยากจะเอาไปเล่นอะไรเงี้ยก็เอาไปเล่นได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำนะเซตนี้เก็บเยลลี่ยากมากนะครับคือเทคนิคมันไม่มีอะไรหรอกนะม,มันก็วิ่งทั่ว,วไปนี่แหละแต่ว่ามันเก็บเยลลี่ยากเฉยๆนะสัตว์เลี้ยงมันเป็นภาระให้กับตัวเองเฉยๆนะครับก็ตามนั้นนะครับก็ตกใจอยู่พอสมควรนะตอนที่เห็นมันติดบอร์ดนะอ ก็เลยลองหยิบมาเล่นดูนะครับก็ใครจะเอาไปเล่นขำๆเล่นได้นะครับแต่ว่าเล่นจริงนี่ไม่ค่อยแนะนํานะคะแนนค่อนข้างจะพลิกพลิกผันง่ายพอสมควรนะอาจจะไม่เท่าแคนดี้คอนก็จริงแต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะพลาดง่ายนะพลาดขวดเลือดบ้างะหลอ,อพลาดผู้ดาวบ้างละคะแนนก็หายเยอะพอสมควรนะครับโอเคก็เซตนี้เราจะใช้เป็นผัดสองสละนะครับทุกคนคือผมไม่แน่ใจนะว่าสามารถใช้เป็นยุควาได้ไหมเพราะว่า ยุกวากับสระมันก็จังหวะคล้ายๆกันนะคือไม่รู้หละว่าใช้ยุกว้าได้ไหมผมก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะไม่ได้แหละนะครับผัดสองยุกวาเพราะว่าเห็นเขาไม่มีใครเล่นกันนะถ้าเกิดถ้าเกิดมีมันก็คงจะติดบอร์ดไปแล้วนะเพราะว่าผัดสองยุกวาเก่งกว่าสระนะครับโอเคก็กระโดดไปนะครับก็ใกล้จะตายแล้วนะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้เอ้ยผมพลาดไปอันหนึ่งนะไม่รู้ว่าเก็บได้หรือเปล่านะแต่ว่าทษไป2ล้านแล้วกันนะพูดาวเมื่อกี้ ชุบชุบโอเคครับปึ๊บปึ๊บนะครับเออผมเพิ่งมาสังเกตตอนเซตนี้นี่แหละนะครับว่าด่านนี้ไม่มีโบนัสไทมนี่ว่านะครับก็เลฟซิสเตอร์เขาน่าจะเอ,อ่อเริ่มปรับ,ปร,บปรับมั้งนะครับคือ,อช่วงหลังๆมานี้ด่านมันไม่ค่อยจะมีโบนัสไทมแล้วนะทุกคนคือตั้งแต่ไอด่านไอ้โรงหนังอะทุกคนคือด่านนั้นก็ไม่มีโบนัสไทมใช่ไหมละ่ะด่านนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะคือ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยากมาแนวทางนี้หรืออะไรนะคือเขาอาจจะแบบอยากตัดโบนัสไทมทิ้งไปเลยผมก็ไม่แน่ใจนะหรือบางทีเขาอาจจะแค่แบบอยากทําให้ M3 มันไม่มีโบนัสไทมเพื่อเป็นจุดเด่นของ M3 เฉยๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าจะตัดทิ้งไปก็น่าสนใจดีนะม,มันอาจจะมันช่วยลดเวลาเล่นได้เยอะนะครับแต่ว่าถ้าจะมีก็ไม่เสียหายนะม,มันก็เป็นสีสันดีโอเคนะครับก็ เดี๋ยวก็จะเป็นอันตีครั้งสุดท้ายนะครับก็สระจะใช่อันตีได้แบบพอดีพอดีเลยนะครับชุบชุบชุบปุ๊บโอเคนี่ครับลูกไฟมาอีกแล้วนะครับเห็นไหมเราจะพาดเยลลี่ไปพอสมควรเลยนะครับค่อนข้างจะขัดแย้งกับตัวของน้องเองพอสมควรนะครับก็เซตนี้ทําระยะไกลทาระยะได้ไกลพอสมควรนะครับมาถึงตรงนี้เลยนะคือเซตอืน่นยังไม่มีเซตไหนมาถึงตรงนี้เลยเท่าที่เล่นมา นะครับก็นี่ชึบชึบนะก็ยื้อไปนะครับปึ๊บปุ๊บป๊บโอเคนะครับจบประมาณนี้นะครับก็คะแนนอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับโอเคเรามาต่อกันที่แถมสุดท้ายของคลิปนี้นะครับแล้วก็เป็นผัดสุดท้ายของคลิปนี้ด้วยก็จะเป็นยุกว่าผัดม้ามิโลนะคือผมเห็นมันติดบอดวันแรกๆแหละนะครับแต่ว่าน่าจะโดนสระแย่งที่ไปนะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมก็เลยจะมาเล่นให้ดูเลยนะครับว่าทําไมสระมันถึงเก่งกว่ายุกวาในด่านนี้นะก็สังเกตที่สมบัติเป็นอย่างแรกเลยนะครับเห็นไหมคือผมจะใช้เป็นเนี่ยเห็นไหมมีเครื่องยนต์แล้วก็2ทําแต้มใช่ไหมล่ะก็ถ้าเป็นสระที่เราใช้ก็จะเป็น3ทําแต้มเนาะนี่แหละครับเหตุผลที่ยุกวาเก่งเก่งน้อยกว่าสละในด่านนี้นะครับอย่างแรกก็เป็นพอสมบัตินี่แหละคือ เหตุผลที Help, mm ่ย hmm. er? ุกวาต้องใส่เครื่องยนต์นะครับเป็นเพราะว่ายุกวาไม่สามารถไปเก็บขวรเลือดได้นะครับถ้าไม่ใส่เครื่องยนต์นะครับต่างกับสระที่สละมันมีระยะมากกว่ายุกวานะสระมันไปเก็บขวรเลือดได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งเครื่องยนต์นะครับก็เลยทําให้สระเก่งกว่ายุกวาในผัดนี้นั่นเองนะครับก็จริงๆยุกวาไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะเธอเออไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะทุกคนแต่ว่า สระ,ะมันดีกว่าครับมันผลิตเยลลี่เยอะกว่ามันระยะไปเก็บขวดเลือดถึงแบบพอดีเป๊ะๆนะครับมันไม่ต้องเสียช่องสมบัติทาแต้มไปอีกช่องหนึ่งอะนะก็เลยทําให้ได้เปรียบกว่านะครับก็ตามนี้แหละนะครับคุกกี้รันนะคือไม่ใช่แค่คุกกี้เก่งแล้วมันจะเก่งอย่างเดียวนะมันต้องขึ้นอยู่กับด่านด้วยนะครับโอเคก็กละโดดไปนะครับปึ๊บปุ๊บป๊บคือจริงๆเล่นคล้ายๆกันเลยแหละสองตัวเนี้ยเล่นคล้ายๆกันเลยนะครับ แค่ยูกาไปเก็บขวดเล่นไม่ถึงเลยต้องใช้เครื่องยนต์แค่นั้นเองชึบปึ๊บโอเคอันตีไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหมยูกวามันไม่ผลิตเยลลี่เลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมคือตอนแรกผมก็ไปลองสมบัติเออไอเลเจนดาลี่ที่เป็นดาวตกมาแล้วนะแต่ว่ามันไม่เวิร์กนะครับเพราะว่าไอตัวนี้มันไม่เก็บเยลลี่ไอตุกไม่ใช่ไม่เก็บไอตัวยูกาเนี่ยมันไม่ผลิตเยลลี่เลยนะ ผมก็ลืมไปนะว่ายุน้องยุกวาเขาไม่ผลิตเยลลี่นะครับคือสละผลิตแต่ว่ายุกวามันไม่ผลิตเลยไงเห็นไหมเนี่ยปลาแคนดี้ไปกี่ทีก็ไม่มีเยลลี่โผล่มาเลยนะครับหนำซ้ํายังทําลายได้ซ้านะครับชึบโอเคก็อันติีรอบท้ายไปนะครับเนี่ยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเรียกมาร์เมโลมานะครับก็มาร์เมโลผมไม่รู้นะครับว่าผมพลาดฟูดดาวไปบ้างอย่างนะครับน่าจะพลาดแหละครับก็ ไม่แน่ใจนะผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะเมื่อกี้ว่าพลาดไหมก็ถ้าพลาดก็ทดไปสองล้านนะครับจุ๊บจโอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บจบจุ๊บเก็บผู้ดาวปาบโอเคจุ๊บจบโอเคเข้าด่านสุดท้ายแบบสวยๆนะครับอืมก็จุ๊บจุ๊บโอเคก็เดี๋ยวเตรียมอันติรอบสองไปนะครับตึดตึดตึดตดไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ คือขอร้องแหละนะแพดหน้าบัฟตัวอะไรที่มันเป็นผัดสองที่คล้ายๆจังหวะยุกวาแล้วก็ดีกว่าเถอะนะอุ้ยผมพลาดตัวใหญ่เลยคือเอามาถึงนะตัวตัวผัดสองจังหวะเนี้ยเอามาเถอะนะเบือ่อเบือเบ่อมัน์มนโล่มากเลยห้าเดือนแล้วนะครับ <c oughs> คือมันอยู่มาห้าเดือนแล้วเนี่ยนะเอามาใหม่เถอะนะเดี๋ยวผมขอร้องโอเคก็เดี๋ยวเตรียมอันติไปนะอุ้ยพลาดอีกแล้วนะไม่เป็นไรนะจึ๊บจึ๊บปึ๊บป๊บโอเคคอ,อนทุบไปแบบหมดจดนะครับ เตรียมกระโดดเยอะนะครับจึ๊บจึบจึบเนี่ยคะแนนไม่ได้แย่นะแต่ว่าสระดีกว่าเยอะนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้สำหรับวันนี้บายบุย